ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชมบรรยากาศนะครับช่วงบ่ายนะครับ หลังจากที่ ปล่อยแปลงไปแล้วครับเอาขึ้นมาให้เขาได้กินฟางอีกครับ อีกขอกดันหนึ่งนะครับ นี่ครับ เริ่มเริ่มกินดีแล้วครับ นี่ครับรูปแบบนี้แหละครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่า ช่วงเช้าก็ได้เอาไป ปล่อยแปลงครับ กินแบบนี้ครับ นี่นมก็เริ่มลงแล้วครับ นมก็เริ่มย่อนแล้วครับนี่ครับเขาเดือนที่แปดแล้วครับ อันนี้เป็น อ่าฟางเก่านะครับเป็นฟางข้าวเจ้านะครับ เป็นฟางเก่าฟางข้าวเจ้า ที่เหลือนะครับผมก็เลยเอา มาสลับกันนะครับ กับฟางไม้นะครับเอาฟางเก่ามาสลับกันนะครับ กิน ล่องลงไปเรื่อยๆครับสลับกันครับรู้สึกว่าเขากินดีครับ กินดีครับกินดี นี่ครับ กินดี เอามาสลับกันครับเพราะว่า อ่าปี ไก่ปีก้อนนะครับผมได้สั่ง อ่าฟางข้าวเจ้าไว้ สามสี่ร้อยก้อนครับ สามสี่ร้อยก้อนนะครับเพราะว่าปีนั้นเป็น ฟางที่อ่าบ่มีขี้ตมครับบ่มีโคลนบ่มีขี้ตมปนนะครับ อืม ก็เลยเอาไว้หลายก้อนน้อยนึงครับสำหรับฟางข้าวเจ้าครับก็แบ่ง ปันกันไปครับ เพราะว่าปีนั้นฝน ดีเขางามนะครับแล้วก็ ช่วงเกี่ยวเขากับบ่มี ขี้ตมมีโคลนนะครับ ภาษาบ้านเฮาบ่มีขี้ตมมีโคลนนี่แหละครับ แกมอยู่กับฟางครับก็ถือว่า สะอาดดีครับนี่นะ ก็เลยเก็บไว้ได้นานครับถ้าขี้ตมหลายๆหนักๆนะครับบ่แม่นเลยครับบ่ใช่เลยนะครับ หนักขี้ตม นะครับ อันนี้คือข้อดีของของฟางนะครับถ้าฟางบ่เปียกบ่มีเลี่ยนมีขี้ตมเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ได้หลายปีนะครับได้หลายปีมากๆเลยนะครับถ้าเรารักษาไว้นะครับ มีโรงเก็บฟางแล้วก็บ่ให้มันถูกฝนนะครับนี่คือข้อดีนะครับ สำหรับฟางที่ บ่มีเล่นมีขี้ตมนะครับ เก็บไว้เลยครับเก็บไว้นะครับ แบบนี้แหละครับ เพื่อปีใดมันแล้งเขาก็ สามารถมีฟางให้งัวกินได้ครับ ต้องคิดไป อ่าชดเชยไปอีกจักปีสองปีแบบนี้คือการจัดการหรือว่าการวางแผนคาดคะเนไปข้างหน้านั้นนะครับ บ่แม่นว่าคิดปีต่อปีเลยนะครับ มันอาจจะมีปัญหานะครับ บางพื้นที่ก็แล้งไปเลยครับ บางพื้นที่ก็แล้งไปเลยบ่มีเขานะครับบ่มีเขากับบ่มีฟางนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใหญ่ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ถูกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้ง เตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ